กว้างๆไว้ให้ไว้ให้ปูนมันลงน่ะเนาะ
นี่
เออมันเป็นด้านดินไว้เนาะ
นี่มันเป็นคานเนาะนี่
อืม ใครอยู่ดอกมันแคบอยู่พอลงเลยเนาะ มาเทเถอะอันครับมาเทหลายอันมันสิฮะ เอาบ่ทัน
เอาละครับไม่เคยสมัย ก็เป็นทาสี
เพิ่นท่าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่แห้ง หลงจับ
เออ
ปั๊บเลย
ดูแทะ จักดูแทะเนาะ
จับลูกแบบ
ค่าฮอดสี่
ไม่
<laughs> ก็อ่อนละดูจะได้ พี่น้องเอ้ย ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคน
แห้ง
สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องบ่าวลิไปซื้อน้ำมันทอดไข่นะ น้ำมันบ่มีก็เลยไปซื้อน้ำมันทอดไข่ สิบพันนี่นี่ มึงนี่ น้อยๆนะ พอดีได้ทอดเทื่อเดียว แต่ก็ ซื้อน้ำหวานพร้อมขวดหนึ่งแล้วก็น้ำแข็งพี่น้อง เนาะก็ได้แวะซื้อ เออมีอยู่ปลาแดกเนาะ
นี่
ก็เราบ่มีปลาแดกค่อยว่าจะถามหาซื้อปลาแดกแต่ว่าบ่
อ๋อเหลืออยู่สุดท้าย
เออ
ของกินสมกินแซ่บกินนี่กินนี่อยู่ตลอด
อ้าว น้ำมันได้ขวดน้อยนี่แหละมีขวดน้อย
ใจขอบใจหลาย
กินตำบักหุ่งทอดไข่ก็สุดยอดแล้ว เนาะพ่อลุง
เออเรื่องอะไร
ป้าหน้าดินบ่พ่อลุง
ปรับคอยเนี่ย ปรับทั้งนั้นมันขึ้นก่อน
อืม
เงียงก่อน
เด้อ เอาบอนหนึ่งก้อนพี่น้องเนาะพ่อลุงว่า
นี่ เอาล็อกหนึ่งก่อน ก่อนเงี้ยมันทำล็อกหนึ่งอีก เส้นเลย เสาอันนั้นเอาเสาเก่าบ่
อันนั้นบ่
แม่
เออเอาเสาเก่าเลยก็ได้ เอาเลยเขาก็ต่อไม้สิบแปด
ประมาณจักแผ่น
ฮะ ห้าแผ่นดิ
โอ้ สองเมตรนี่
เอามัน อันนั้นบ่
แผ่นจะบ่เหลือ
ฮะ บ่เหลือดอกมึงมันบ่เหลือแล้วเอาก็ได้
มันได้ฮอดห้าแผ่นเนาะ
อืม
กว้างส่ำนั้นแหละ
สองแม่นหานึงเพราะว่าของไอ้เทิดก็หาแผ่น เออ ยังไม่ได้เข้าไปเบิ่งไอ้เทิดซ้ำมัน โอ้กว้างคักอะไรนี่
มันก็เงียงไปจับ
ฮะ
วัดกันยัง ลง มา
พอดีเนาะย่างทางย่างฉัน
แม่นทางอย่างพอดี
ว่าเขาไขประตูมันก็สิบ่ได้แคบโพด
แม่นแม่ พอดีเรียบร้อย พอดีงาม
สะอาดสะอ้านอยู่บ้านป้าอ๊อดพี่น้องเอ้ยเนาะ ดินป้าอ๊อดมันกว้างอีหลีดินป้าอ๊อดเนาะพูดน่ะไปฮอดพู ฮอดพูนบ่ดินป้าอ๊อด เท่าใดคูณเท่าใดฮะ ใช่ใจหัวได้ตัวนี้บ่
เลยแจ้หัว
นี่เด็กเราใหญ่ตัวนั้น
พูดเลยบ่ พูดเลยบ่ เออไกลอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
สี่สิบ คูณสิบห้า
สี่สิบคูณสิบห้าโอ้กว้างกว้างกว้าง สี่สิบสี่สิบ กว้างกว้าง ไว้ให้ ไว้ให้ปูนมันลงน่ะเนาะ
นี่
เออมันเป็นด้านดินไว้เนาะ
นี่มันเป็นคานเนาะนี่
อืม ใครอยู่ดอกมันแคบอยู่คนนึงเนาะ มาเทเถอะอันครับมาเทหลายอันมันสิหัก เอาบ่ทัน
เอาละครับไม่เคยสนอง เป็นท่าสี
เพิ่นท่าได้บ่เดี๋ยวนี้
บ่แหก หลงจับ
เออ
ปั๊บเลย
ดูแทะ จักดูแทะเนาะ
จับลูกได้
ถ้าฮอดสี่
เฮ้ยมากเลย
<laughs> ป้าอ๊อดละดูจะได้ พี่น้องเอ้ย โอ้ยสามเหลี่ยมบ่ลุง ไม่สามเหลี่ยมไม่สี่แปดเนี่ย
เอาไม่นะคือเลย
ไม่สี่แปดเนี่ยแต่ก็เรามีสามเหลี่ยม
ไม่มัดก็ได้จะซื้อแล้วตัวนึง
ฝนตกเนาะฝนตก โอ้น้ำบ่ได้หลายคือของไอ้เทิดใด ของไอ้เทิดแล้วฝน
น้ำบ่หลายน้ำ
ฝนตกแล้วมันเต็มเลยของไอ้เทิดนะ
น้ำบ่หลายเลย
สำโอ่ง
เนี่ยมันเป็นบ่อน้ำไหลลงเนาะ อันนี้มันน้ำไหลผ่าน
เดี๋ยวปอแตวเราเฮ็ดกิน ทอดไข่พี่น้องเนาะเพิ่น มาช่วยงาน ถ้าพ่อเพิ่น ผัวก็เลยเฮ็ดกิน ตำหุ่งชุกกี่แซ่บบ่ปะ
โดยเพิ่มได้ลูกปลาเละๆได้ แข็งอยู่ มัน หวานผลป่ะบ่ใช้น้ำตาลลูก บ่ใช้น้ำตาล เอ๊ะปาดที่แม่ใจมัน
บ่ต้องทำ กระทะก็มีหูเดียวเนาะ หูหนึ่งขาดใช่ไหม ตัวมันผลิตมาหูเดียวว่าแม่นดอก ทอดไข่แต่มันหูสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย อาหาร ฮ่าที่เดี๋ยวเดี๋ยวเบาลีถ่ายจบคลิปเบาลีสิไปถ่ายไปหาสบายพี่น้องเอ้ยเนาะหาสบายครับ เอาเถอะ ว่าสิเฮ็ดอันนี้ซอยปลาลุง ให้ปลาลุงกินข้าวแล้วสิเฮ็ดอันนี้ซอยปลาลุงก่อน สะซอยกัน
เพราะน้องแพทย์เพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้
ไปกู้ข้าวข้าวเพิ่นผลห้ำ
มันโศกหลายบ่เนาะ
จักถือหรือบ่แหล้ว ข้อยยังบ่ได้ถือ เมื่อวานนี้เมื่อกู้ข้าวแล้วฝนตกลิ้นเด็ด เมื่อวนน้ำข้าวแล้วเมื่อ เพื่อนแล้วอาบน้ำแล้วนอนข้อย
เมื่อยเนาะเมื่อยไปเมื่อยมา
แม่นมันเมื่อยเด้
โอ้ยข่อยนี่ก็ไปสลาก็ยัง เมื่อย จ้าหลายครั้งให้
อยู่เฮือนป้าออดเดี๋ยวนี้นานข่อยอยู่เฮือนป้าออด ซื้อแนวกินมากินในเด้อข่อยอยู่เฮือนป้าออด นี่แหละพี่น้องเนาะ คลิปนั้นเราก็ได้สัมภาษณ์ป้าแต๋วพี่น้องถามเรื่องจักเรื่องหยัง แล้วก็ว่ามีเธอให้เธอบ่แล้ว ลูกหลาน แม่นความเล่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกหลานนี่บางเทื่อก็มีเธอให้เธอบ่ ก็บ่ให้ว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่บอสอยู่ไส อ้ายเทิดอยู่ไสเฮายังได้ออกจากเฮือนป้าออดซ้ำนี่มาถ่ายป้าออดนี่ก่อนมา ป้าบอสพี่น้องเนาะ ส่งหาป้าบอสป้าบอสที่เข้ามาเลย มุงแล้ว
วัดคุณหลอกเลยมาให้หนาจะเด้อ
เท เทพื้น โดนเติบอยู่สิแล้วนี่ สิลายมืออยู่ สิลายมืออยู่ดอก แต่ว่างานเทพื้นนี่ก็สิบ่โดนพี่น้อง เทพื้นตัวนี้นะ มือหนึงตัวนี้ก็ มือหนึ่งก็เฮ็ดแนวอื่นได้พร้อม ตัวนี้มันกระเทินได้สูงมีแต่เกียร์ให้มันนั่นแหละก็นั่นเลย ปออ้อนอยู่บ่ทันเฮ็ดด้ามใช่บ่เสียมเจ้า
ตกบ่
อืม
ยัง
อืม มี
ยังเห็ดนั่นเห็ดนี่อยู่
มีเสียมอยู่เนาะ
สิให้พ่อเฒ่าเฮ็ดพ่อเฒ่าไว้อันนั้นก่อน อยากให้เราเฮ็ดอยู่เขาจะขุดสวนผัก
ทุดอยู่ใช้ล่ะสวนผัก
นี่นี่ทางหลุมเฮานี่แหละ
มีหวบก่อนแล้วแบ่ก็กินของเจ้าตัว
แบบเฮ็ดหัวอันน้อยเอาหั่นนะ
โอ้จะมีแนวสะแนวกั้งใช่บ่
แต่สังกะสีขาดนี่เด้แบบ
แบบคุณควรนั่น
โอ้สังกะสีขาด เดี๋ยวสังกะสีขาดอ้อมเอาแล้วว่ะพี่น้อง
ปลูกเพราะว่าเพิ่นเห็นเด้ของกระเทินเราเพิ่นเอาให้ปลูกแหละ เขาก็ป้อมสภาพอากาศ
ปลูกอีหลีอลอนี่แหล้ว
แปลง มันเป็นมากับพวกเจ้าได้กิน
มีคนบ่มีคนบ่ อืม ป้าออดกับป้าแต๋วพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นมา ซอยกันเฮ็ดเวียก คือลูกป้าแต๋วเราก็ไปเขาก็ไปเวียกอื่นนั่นแหละพี่น้องเนาะตามภาษาเขา ต่างคนต่างเวียกไผเวียกมัน ถ้างานหนักอีหลีเขาก็มาช่วยถ้าพ่อเขา
อาจิตแจ๋ว อำ แซ่
ไอ้กำไพน่าจะมาแล้ว
บ่าวคำไพใจดีมาแล้ว
เราได้อย่างเด้อไอ้กำไพนี่ ได้อย่างไอ้กำไพ บ่ได้ชื่อแนวกินมาฝากใครบ่
ฮะ
บ่ชื่อแนวกินมาฝากใครบ่
บ่แล้วมาฮอดเลยเนาะ จักสิมีหยังแนวกินกับบ่มีแนวกินกับข้าว
อ้าว
นี่นะ
คือเป็นจังซั่นบาดนี้ อะไรเพิ่นสิเทพื้นนี่ไผเอ้ยเห็นบ่ไอ้ใบนะ
บ่ได้เข้าห้องนะ ช่องเบิ่งหันเขาไม่มีอยู่ เราจะไปใช้เรา อยู่เฮือนเอาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป หาลิ้นหาหัวแล้วเด้อจ้ะ
เมื่อไหร่ก็คุณที่รอ ขนาดลูกอ่ะ ว่าจะไปฮอด ว่าจะเข้าไปท่านเข้าบ่
อืมก็ยังเอาได้ข่าวเกลือไปมานี่
ลำหงชอบไข่
บอกเลขแน่ป้าอ๊อด
บอกเลยเด้บ้าน
บอกไผบอกก็บอกเบาดิโหแล้วบอกข่อย
จะบอกนี่โทรศัพท์กันเลย
บอกผมโทรศัพท์บ่ได้เบิ่งบ่ได้เข้าเบิ่งคลิปนะ มีเวลา หากะสิจับโทรศัพท์เช้านี่
เราไปเบิ่งแล้วจะไปสีได้จังได ตามเพิ่นเลยตามเพิ่นบอก ได้ ได้ก็ได้ ได้ก็ได้
บัดนี้มื้ออื่นบ่บัดนี้ มื้อได้ออกเนาะ
เออมือออกแต่ว่า
วัน วันพุธเนาะ
มันออกก็ว่าบ่ได้เด้
เกี่ยวบ่ว่าบ่แว่บ่อน แม่เท่าเทิดป่ะ
อยู่ไสล่ะ
อยู่พุทธแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นไปนอนบ้าน บ่ได้แว่แล้ว
เป็นได้กินข้าวก่อนบ่มื้อนี้
โดยสบายดี
บ่ลูก
กินข้าวก่อนมาฮอดพี่ก็เที่ยงเลยหิวข้าวแห้ง ก็เลยว่าแวะกินข้าวก่อนว่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยว กินข้าวอิ่มก่อนจังมาทาย บ่ไหวได้แบบนี้ว่ะ หิวข้าวจะจ้อยเขาก็เลยบอกจะว่าไปกินข้าวก่อนเด้อว่ะ เข้าไปหาสบายได้บ่มื้อนี้เบาลิ
อืม
ยังอยู่
อืม
เราอยู่อยู่บ่เนาะ ก็ว่าเราไปรับจ้างเกี่ยวข้าวไปจักบ่ หมุนงามจื้อติบข้าวปลาออดนี่ โอ้ย
คือว่าเขาซื้อไปหันที่ซื้อไว้กันเนาะ
มันหอมนะข้าวไหม้ไปจักดอกนี่
มันบริติคำใหม่เก่าๆแล้วมัน
บริตีบ่
ใช้พอลุงไปใช้กิน
จะเราไปเมืองว่า
เพิ่น มาปูเทพื้นบ่นะ
แม่น
อ่าบ่ได้มาสองมือหนึ่งไว้ดีเนาะ
มุงแล้วเด้อตุ
มุงแล้วเรียบร้อย บัดนี้เทพื้น
จะมาซ่า มาแต่นะจะจะได้เข้าไปถ่ายอยู่แล้ว
ยันแน่นอนอยู่ดอกนะเนาะ
อืม
ที่ได้เป็นไป
ก็เพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นเฮ็ดกินตำหงกับขัวไข่บ่
ทอดไข่ แม่น ก็ไปซื้อน้ำมันมาให้คนน้อยหน่อย
ขวดน้อย
มัน
เดี๋ยวเจ้าซื้อขวดใหญ่
เด้นี่ก็ซื้อน้ำนี่มาสู่เพิ่นกิน เจ้าอยากบ่
น้ำแข็งปลอมนะบ่
เทปเช้า พอได้เป็นงัวค่ะ
เปิดภาพมามื้อนี้อยู่ที่บ้านป้าออดพี่น้องเลย เดินทางมาหาป้าออดมื้อนี้ บ่ได้มาสองสามมื้อ มีการเปลี่ยนแปลง คืบหน้าไปหลาย อย่างพี่น้องเลย กับเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ป้าออดกับเพิ่นเฮ็ดกินตำมะฮุ่งบ่ กับขัวไข่ขัวเสียพี่น้องเลยเนาะขอดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลบไปหาแพงเบิดสุขสู่คน
นี่เด้
เบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเลยว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางภายในหรือว่าต่างประเทศ เมื่อนี้มาพบหน้าพ่อตากับบ่าวของไผ อยู่ที่บ้านพระออดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้มาโดน สองมื้อพี่น้องเลย
นะบัดนี้เบาลีสิได้ขอโตวก่อนจบคลิปกันเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องสบายดี
อย่าจกหนา